กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดทุกท่าน เข้าฮับชมช่องน้องคำเด้อ มื้อนี้ออกมานาพี่น้องเอ้ย ดีใจหลาย ป้า แนมเห็นเลยบาดนี้ ข้าวโพด ข้าวโพดแนมเห็นเลยบาดนี้ ข้าวโพดยาวเลยบาดนี้ เฮาปลูกอย่าใกล้กันโพดเนาะเฮ้ย บัดมันใหญ่แล้วมันสิอิกันได้นี่ พาไอคิวออกมาเบิ่งข้าวโพด ไอคิวมานำปู่เต่งเด้อคิวน่ะเด้อ พวกปู่เต่งมาบ่ คิว คิวเอ้ย จ้า กิ๊ก ป้า พี่น้องเอ้ย งามอีหลี มาทางนี้กะ ทางนี้อยากห่างเฮ้ย บ่ได้แบ่งออกเนาะ ป้า ลำใหญ่อีหลี โอ้ยเฮ้ย เขตเฮาใส่น้ำคือลำฮึกกว่าเก่าเด้อเฮ้ยเอ้ย ลำฮึกกว่าเก่าข้อยว่า
พูดว่าทางผมพอน่ะ มันจะขึ้นน่ะ มันบอกมันย่อย
แม่นอยู่ บรรยากาศยามเช้า
ๆ สบายดีพี่น้อง ครับ สบายดี FC ทุกคนที่เข้ารับชมช่องน้องคำ วันนี้ก็มาหาหน่อไม้ มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เลาะป่าเลาะโคก มาเลาะป่าหน่อไม้ หาหมุนน้ำ หมุนน้ำไผ่ <coughs> โอ้ย ลมหนาว เป็นหวัดเป็นไอ นี่ก็อยู่หนองหัวเถียงเนาะ นี่เป็นหนอง หนองอยู่หัวนา หนองหัวนาเฮา หาหน่อไม้เลาะห้วยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันว่าสิมีหน่อไม้หรือบ่ มาลุ้นมาชมกันเนาะว่าสิได้หน่อไม้หรือบ่ ได้จักหน่อเนาะมื้อนี้เนาะ หน่อไม้ หน่อไม้ยามแล้ง หาหักเอาแหนงเมือแกง พอได้แกงได้อ่อม คันมันสิมีแหนงกะ นอฮอดกอไผ่ ดินแห้งแห้ง ดินแห้งหมดเลย ยามแล้งเนาะ หาเบิ่งแหนงมัน หักเอาแหนง เอาหน่อเอาแหนง มีฮอดแหนงฮอดหน่อ มาหาหน่อไม้คนเดียวมื้อนี้ แม่คิวอยู่เถียงนา ถ่าอยู่เถียงนากับไอ้คิว เฮามาหาเบิ่งหน่อไม้ หาหน่อไม้บ่มีหน่อไม้ซ้ำพี่น้องเอ้ย เลาะห้วยอีกก็ <laughs> ย่างลงหาเบิ่งกะปูห้วย หาขุดกะปูห้วยลองเบิ่ง จั่งสิมาหาหน่อไม้ต่อ โอ้ย น้ำใสๆ น้ำห้วย <coughs> เฮากำลังสิหักเอาหน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปหักเอาหน่อไม้ก่อน มาเบิ่งแหนงหน่อไม้ โอ้ย หนามหลายๆ มีแต่หนาม สิเข้าได้หรือบ่ ปาด หมุนน้ำ หมุนน้ำในน้ำ ปาดโธ่ มันเกาะหน้าผาก หนามเกาะหน้าผาก โอ้ย เจ็บเด้ เจ็บ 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 หักเอาแหนงหน่อไม้ก่อน หักเอาต่ำแล้วจั่งมาซ่อมเอา เพราะว่าเฮาบ่มีสิทธิ์เลือก <laughs> หน่อไม้ยามนี้บ่มีสิทธิ์เลือก ต้องหักต่ำๆเลย จั่งมาเลือกเอา เขาว่าสิเลือกแต่ปลายนะ โอ้ย บ่พอแกงพี่น้องเอ้ย หน่อไม้มันอืด โอ้ หมดแล้วนี่ ได้แต่สองแหนง กอบักใหญ่ หักเอาแต่แหนงมัน เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง ได้หน่อไม้น้อยเดียว บ่แม่นหน่อซ้ำ แหนงมัน นี่ แหนงหน่อไม้ <laughs> จักสิได้แกงหรือบ่ได้แกงนะพี่น้องเอ้ย น้อยเดียวนี่ โอ้ย ผู้ แก่เบิดเลย มีแต่ตัวแก่ๆ เอาเบิดฮากเบิดโคนพี่น้องเอ้ย ผู้ เอาเบิดเหง้ามัน จักสิกินแนวใดเด้อบัดนี้เด้อ สงสัยสิได้เคี่ยวกินแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ มันแก่เบิดเลย ตื่มกัน ตัวแก่ก็เอาตื่มกัน <laughs> เคี่ยวกินบัดนี้ เบิ่ง สิเบิ่งกอนี้อีกก่อน ว่ามันสิมีหรือบ่มีเนาะ โอ้ย บ่มีซ้ำ บ่มี ไม่มีเลย นี่มีอยู่น้อยหนึ่ง แหนงนี่น้อยหนึ่ง แหนงน้อยๆ เฮาก็สิเอาเนาะ เพราะว่ามันอึด นี่ เอาเบิด เอาเบิด บ่ได้ยัง เอาเบิดเลย นี่ เฮาก็มาเลือกบัดนี้ มาซ่อมเอา ตื่มกัน แหนงน้อยแหนงใหญ่เอาเบิด เฮ็ดแบบดับเลยเนาะ ผู้ใดมาหาลำบ่ได้ ผู้ใดมาหาลำบ่มี ว่าบ่าวต้นกล้าเอาเบิดแล้ว นี่ โอ้ยเนาะ มันอึดแท้เด้ หน่อไม้ <laughs> โอ้ย มีแต่แหนง แหนงก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อึดแฮงแซ่บยามมันนี่ ยามอึดแฮงก็แซ่บ ยามนี้หน่อไม้แซ่บ แหนงมันแซ่บเนาะ แหนงมันไปแกงแซ่บๆ โอ้ย สูงแท้บ่ เมื่อยแม่ไอคิวเลือกมัน ตาย แก่กะดอก แม่คิวสิหายแล้วมัน โอ้ย มายังคือแก่แท้เพิ่นสิว่านะ คือเอาหน่อไม้แก่มาเพิ่นสิว่าแหละ ลงโทษแม่ไอคิวก่อน <laughs> เมื่อลงโทษแม่ไอคิว แม่ไอคิว ไอคิวเลือกหน่อไม้แก่บัด เพิ่นแกะหน่อไม้เบิดมื้อเลย เฮ็ดเส้นเพิ่นก่อน ດຽວຊິແກ້ງແມ່ໄອຄິວ <laughs> ເຮົາຊິແກ້ງແມ່ໄອຄິວເນາະ ໃຫ້ແມ່ໄອຄິວແກ່ໜໍ່ໄມ້ເບິດມື້ເລີຍ ເອົາແກ່ໆມາໃຫ້ໂລດ ເພິ່ນຊິວ່າແນວໃດເນາະ ລອງເບິ່ງ. ໂອ້ຍ ຖິ້ມສຽມພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍເນາະ ໄດ້ແໜງໜໍ່ໄມ້ແລ້ວຖິ້ມໝົດສຽມ ຈັກຢູ່ໃສເດີບັດນີ້ເດີ ກັບໄປຫາສຽມກ່ອນ. ໂອ້ຍ ເອົາແຕ່ກະຕ່າ ຫັກແໜງໜໍ່ໄມ້ຍ່າງໄປເລີຍ ຫັກແໜງໜໍ່ໄມ້ໄປນຳ ຍ່າງໄປນຳ ພັດຖິ້ມສຽມບາດນີ້ ກັບມາເອົາສຽມກ່ອນ ຈັກຢູ່ຫວ່າງໃດ ຖິ້ມໝົດສຽມບາດ ເປັນບ້າແຮງລະ ຜູ້ ນີ້ ສຽມໂຄໂລຢູ່ນີ້ ບ່ອນຫັກແໜງໜໍ່ໄມ້ເມື່ອກີ້ນີ້ ໄດ້ແໜງໜໍ່ໄມ້ ຖິ້ມໝົດສຽມ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນຄັກເນາະ. <laughs> ໄດ້ແຕ່ແໜງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕະຫຼົກອັນນີ້ ມາຫາໜໍ່ໄມ້ກໍບໍ່ໄດ້ໜໍ່ໄມ້ ມີແຕ່ແໜງມັນ ຄັກປານຫຍັງມັນ <laughs> ມາເບິ່ງມາຊົມກັນເນາະ ວ່າຊິພໍແກງຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ ຍ່າງໄປເລື້ອຍໆ ບືດກໍໜໍ່ໄມ້ແຖວນີ້ ຜູ້ ພໍແຕ່ແໜງມັນ ເອົາແໜງມັນ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວແໜງກະ <laughs> ແໜງແກ່ ບໍ່ແມ່ນແໜງອ່ອນ. ເມື່ອຫັກອອກກໍໄດ້ຍຸບໜຶ່ງ ຊິໄດ້ຍຸບໜຶ່ງ ຫັກໝ່ອງໃດກໍມີແຕ່ແກ່ໆ ໂອ້ຍ ແກ່ໄປເລີຍ. ນີ້ໜໍ່ມັນ ອຸ້ຍ ໜໍ່ໄມ້ ພີ່ນ້ອງ ອຸ້ຍ ໜໍ່ໄມ້ງາມອີ່ຫຼີ ໜໍ່ໃຫຍ່ ປາໂທ້ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນໜໍ່ໄມ້ໃຫຍ່ແລ້ວນີ້ ດຽວຊິສັບເລີຍ ກັບເມືອເອົາພ້າກໍຢູ່ຖຽງພຸ້ນແຫຼະ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ. ໜໍ່ດຽວນີ້ພໍແກງເລີຍ ນີ້ ເຫັນແລ້ວ ເຮົາຊິເມືອເອົາພ້າຢູ່ຖຽງກ່ອນ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິຫາຫັກເອົາແໜງໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ ຈັ່ງຊິເມືອ ຫາເລາະເອົາແໜງໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ. ນີ້ ເມື່ອກີ້ເຫັນແໜງຢູ່ ເສຍເລີຍ ໂອ້ຍ ນ້ອຍໂພດ ແຕ່ກໍເສຍດາຍຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ໜໍ່ນີ້ມັນໃຫຍ່ ເສຍດາຍມັນ ຈຶ່ງປະໄວ້ໃຫ້ມັນເປັນໄມ້ ໄວ້ໃສ່ໄມ້ ແຕ່ກໍຄິດກ່ອນ <laughs> ຈະກິນແດ່ ແລ້ວກໍຢາກຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ມັນຂຶ້ນເປັນລຳແດ່ ຢາກຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ມັນເປັນອັນ ເປັນລຳໄມ້ ເສຍດາຍມັນ. ເຮົາຊິຫາເບິ່ງໂຕໃໝ່ກ່ອນເນາະ.
ຜູ້ ຄິວກັບແມ່ກໍມາບັດນີ້.
ນຳພໍ່ໄອຄິວມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຫັນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ນຳມາຫຍັງບັດນີ້?
ບໍ່ເຫັນພໍ່ໄອຄິວມາຈັກເທື່ອ. ຄິດວ່າເປັນຈະຕົກກໍໜໍ່ໄມ້ນະ.
ເພື່ອຊິໄດ້ໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ໂອ້ໂຫ ເພື່ອຊິເອົາໄດ້ ຫາແມ່ນັ້ນ ແຖວເທິງເກາະກໍໄດ້ ເທິງເກາະກໍມີ ແຖວຕ່ຳບໍ່ມີ.
ທາງພຸ້ນ
ນີ້ເຫັນໜໍ່ແລ້ວນີ້ ເຫັນໜໍ່ໜໍ່ໄມ້ ນີ້ ໂຊກດີເລີຍໜໍ່ໄມ້ ນີ້.
ມັນຊິບໍ່ຫາຍບໍ່?
ບໍ່ ຫາຍນີ້ ເມື່ອກີ້ ສັບກ່ອນ.
ມາ ຂ້ອຍຊິສັບ
ໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ມາ ມານີ້ ໄດ້ສັບໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ.
ພໍ່ໄອຄິວຊິສັບໜໍ່ໄມ້ປະລຸງ.
ໄດ້ໜ້ອຍ ສັບໂອ້ຍ ຄຸ້ມບໍ່ ຄຸ້ມບໍ່ ສັບແກ່ໂພດ.
ຄືຖືກ ເຮີ້ຍ ເຄຍໄປເບິ່ງດູ ຄືເພິ່ງກັນໃນທາງນັ້ນ ກໍກ້ອຍຄິວ ປ້າ ໄອຄິວມາຫາໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ນຳພໍ່ສະແງກສະແງກ ເບິ່ງ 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 ລົ້ມຊະລູກ. ລົ້ມຊະນາງຄິວ ນາງຄິວ ນາງຄິວ ລົ້ມຊະນາງຄິວ.
ນ້ຳ ນ້ຳ ລະວັງ.
ໄປຄິວຫາໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະ ຕົ້ມ ປະ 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 ເມືອ ເມືອ. ພີ່ນ້ອງ ແກ່ນ້ອງແບ້ກັບບ້ານພີ່ນ້ອງ <laughs> ປາເທີ <laughs> ມັນຢ້ານບໍ່ຈັກ ເບິ່ງດູຫາ ໄປຊິເຕຍກາງທາງຊະ. ເອົານ້ອງແບ້ກັບບ້ານພີ່ນ້ອງ. ລູກບໍ່ໄດ້ປູ ບໍ່ແມ່ນຢຽບລູກບໍ່? ຢຽບລູກໄດ້ຫາ.
ເດ ທັງໂຕບໍ່
ໄປ
ໄປຂາຍ ຂາຍແບ້
ແກ່ແບ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
โอ้ย